ช่างทำการสำรวจนะครับ พบจุดน้ำรั่วบริเวณหลังบ้าน ก๊อกสนามหลังบ้านนะครับ สำรวจพบจุดรั่วแล้ว ช่างจึงได้ทำการเจาะลงไปนะครับ เพื่อตัดต่อซ่อมท่อใหม่ พบจุดน้ำรั่วบริเวณ3ทาง4หนนะครับ
หรือว่าเขาเคยซ่อมแล้วนะคะ ไม่ใช่บ่อใช่ไหม
เดี๋ยวจะทำการตัดต่อท่อใหม่นะครับ นำท่อที่แตก ตัดท่อที่แตกออกครับ แล้วเดี๋ยวจะทำการ ต่อท่อใหม่ครับ เดี๋ยวยูเนียนก็จะยกเลิกไปเลยนะครับ เดี๋ยวต่อใหม่หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวใส่กลับคืนเข้าไปเดี๋ยวมันจะรั่วในภายภาคหน้านะครับ แผลที่รั่วนะครับ เนื่องจากหลังบ้านหรือว่าจุดต่อเติมหลังบ้านทรุดนะครับ หลังจากตัดต่อท่อเสร็จนะครับ เปิดมิเตอร์ สำหรับบ้านที่ไม่มีปั๊มน้ำนะครับ ถ้า เปิดมิเตอร์แล้ว หรือว่าสังเกตที่มิเตอร์ ถ้าไม่มีการใช้น้ำมิเตอร์ก็จะไม่หมุนนะครับ จะนิ่ง แต่ถ้ามิเตอร์หมุน อาจจะมีน้ำรั่วภายในบ้านอีกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มิเตอร์นิ่งสนิท หลังจากเช็คมิเตอร์เสร็จช่างก็ปิดพื้นผิวให้เหมือนเดิมนะครับ จบงานครับ ขอบคุณครับ